สวัสดีครับ <coughs> FC พอตอทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม อันนี้ก็มาดึกหน่อยนะครับเนาะเกือบ3 ทุ่ม เซ็นเซอร์เหมือนกับไม่จับนะครับ เสียงชัดไหมเอ่ย มาหรือยัง มาหรือยังมาแล้วเนาะ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง นะครับ วันนี้ก็ มาพูดคุยเรื่อง ความเกื้อหนุนเนาะซึ่งกันและกันของ FC พอตอแล้วก็เพื่อนๆ YouTube ที่อยู่ในโคกหนองนาจำปาดงนะครับ ก็ก่อนจะขึ้นไลฟ์ก็ไปดู ที่โคกหนองนาว่ามีใครไลฟ์สดบ้างนะก็ มีกลุ่มผู้หญิงเนาะที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ ที่ทำพานนะครับทำพานบายสีนะครับเนาะไม่พานอะไรนะเขาเรียก <laughs> พานใน ที่ให้นางรำมาลำแล้วก็ให้ FC ไปนี่แก้บนนะครับเนาะ ก็ทำอยู่หลายคนนะครับ แล้วก็เป็น หรือบางคนเขาเรียกพาน หมากเบนมันใช่ไหม <laughs> หมากเบนใช่ไหมถ้าผมฟังแต่จำไม่ผิดนะครับเนาะ ก็ทำกันเองแล้วก็บางทีก็จะได้มีรายได้ด้วยเนาะ ก็มีรายได้เข้ามาด้วยก็จะได้ มีเขาเรียกอะไรล่ะ มีการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ช่วยกันนะครับเนาะใครทำอะไรช่วยกันได้ก็ทำก็แบ่งๆกันนะครับ ก็มีรายได้แบ่งๆกันไปนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องอะไรล่ะก็ความเกื้อหนุนซึ่งกันและกันเนาะเกื้อหนุนมีอะไรบ้างก็มีหลายๆอย่างเนาะที่เห็นทุกวันเลยก็คือ การเกื้อกูล นะเกื้อกูลเกื้อหนุน ช่วยเหลือกันนะ คนนั้นทำอะไรคนนี้ทำอะไรก็ช่วยกันนะครับหลายๆมือช่วยๆกันก็เสร็จเร็วใช่ไหมครับเนาะก็จากงานหนักก็จะกลายเป็นงานเบานะครับเนาะ นะครับก็ช่วยๆกัน นะครับ ก็บางที บ่าวชนพูดไปก็ไม่ใช่บ่าวชนที่พ่อชนเนาะ <laughs> พอดี มันจะมีอีกช่องหนึ่งนะครับ ทำไม่ได้ทำเกี่ยวกับ พวกลงนาจำปาดงเนาะก็จะชื่อบ่าวชนนะครับเนาะก็จะบางทีก็จะสับสนระหว่างพ่อชนกับบ่าวชนนะครับเนาะเพราะว่า ถ้ามีกล้องสองตัวหรือว่ามีโทรศัพท์สองเครื่องก็จะไลฟ์สดขึ้นพร้อมกันเลยนะครับทั้งสองช่องมันก็จะ ไม่เป็นการเสียเวลาสวัสดีครับ1 ล้านดวงใจนะครับที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจพ่อชนเนาะ ก็มาคุยเรื่อง นี่แหละเรื่องความเกื้อหนุนซึ่งกันและกันแล้วก็วันนี้ก็มีก็ทำอะไรนะทำ ก็เห็นพ่อฟื้นใช่ไหมพ่อฟื้นก็ไปทำตีแบบแล้วก็เทพื้นร้านค้าที่จะทำก็มาตรฐานขนาดมาตรฐานก็3 เมตรคูณ3 เมตรใช่ไหมครับก็ประมาณนั้นก็ ถ้าไม่พอก็ขยับขยายออกด้านข้างฝั่งละนิดนึงได้นะครับแล้ว ก็ที่เห็นเทไปแล้วที่เห็นตั้งแบบเทไปแล้วก็มีอยู่ 3-4 ล้านนะครับก็มี ของ ชิดปากแปรนะครับแล้วก็แอนแฟมิลี่แล้วก็ของลุงจิมมี่ เรื่องจริงนะครับแล้วก็ แม่คำใสนะครับหรือว่าพ่อฟื้นเดอร์นะครับเนาะ ก็ได้ความอนุเคราะห์จาก ช่องหนึ่งเมเดนะครับแล้วก็ไอที่ให้ พื้นที่ในการทำร้านนะครับก็ช่วยเหลือกันเนาะ ก็ช่วยกัน นะครับ ก็อีกร้านหนึ่งก็คือร้านของแม่ ป้าท้ายบ้านนะครับผมเรียกแม่ก็แล้วกันนะครับก็แกก็ ไม่ได้ออกมาอยู่ด้านหน้านะอยู่ด้าน แถว สวนผักหรือว่าแถวบ้านคนหนึ่งไม่ดีนะครับ ก็เป็นสัดเป็นส่วนนะครับก็ ด้านนอกก็จะเป็นร้านเกี่ยวกับขายของ ที่ไม่ได้ใช้ ที่ไม่เกี่ยวกับอาหารที่ทำสดนะมันก็จะไม่กลิ่นมันก็จะไม่มาทางนี้นะครับ ก็ ก่อนขึ้นก็ไปดูเขาทำพานบายสีนะก็มีหลายๆท่านผมเข้าไปดูช่องไหนนะช่องเจ้ยบ่เจ้ยจำปาดงนะครับช่องไม่เจ้ยจำปาดงนะครับ ก็ทำกัน นี่ก็จะ3 ทุ่มแล้วยังไม่เสร็จกันเลย นะครับ ก็ดีครับก็ดีก็ช่วยกันแม่ๆช่วยกันแล้วก็จะได้มีรายได้เข้ามานะคนละเล็กคนละน้อย ก็ดีกว่า ไปทำงานหนักนะ ทำอีกหนึ่งที่ทำบายสีนี่ก็คือทำพานนี่ก็คือ เขาเรียกอะไรล่ะจะได้ เขาเรียกอะไรเกิดการไอ้นี่ใช่ไหม เกิดการ กระตุ้นเอาพูดง่ายๆคือกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นแหละนะครับ ก็ไปเอาใบตองใบกล้วยมาจากในหมู่บ้านนะครับไปซื้อมานะครับ ซื้อมาใบละ แล้วแต่ก้านนะแต่ละบ้านจะขายยังไงนะก็ ชาวบ้านก็จะมีรายได้บ้าง5 บาท 10 บาท 20 บาทก็แล้วแต่จะพูดคุยกันบางบ้านก็ให้มาฟรีแต่คิดว่าคงไม่เอาฟรีหรอกครับนะก็จะให้ค่าน้ำค่าเจ้าของเขานั่นแหละนะก็ช่วยๆกัน นะครับ ก็มีการรำนะครับ ก็มีบางที FC จ้างนางรำนางรำก็ในหมู่บ้านนั่นแหละ แล้วก็เหล่า YouTube นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ก็ได้รำนะครับ ก็ได้รำก็มีเกิดการสร้างรายได้ขึ้นมานะครับ คนที่ทำพานทำอะไรก็มีรายได้นะครับเนาะ ก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะศรัทธาที่จะหยอดลงในตู้เนาะเกี่ยวกับ พานนะครับเนาะพานหมากเบงเนี่ยก็แล้วแต่ FC แล้วแต่คนที่มีจิตศรัทธานะใส่น้อยหยอดน้อยหยอดเยอะก็ไม่ได้ว่ากันนะครับแล้วก็แล้วแต่ศรัทธา นะครับ ก็ตั้งแต่มีองค์ปู่มาอยู่จำปาดงแล้วก็ตั้งแต่สร้างเสร็จมีการบวงสรวงผมโดยส่วนตัวของพ่อชล ดูแล้วนะครับ ก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นถึงแม้จะมีอุปสรรคในเรื่องของฝั่งที่ตรงข้ามที่มาโจมตีนะแต่สิ่งที่ดีก็เกิดขึ้นตลอดเวลานะครับ ก็ด้านหน้าองค์ปู่วันนี้ลุงพลก็ เขาเรียกอะไรล่ะ ปูกระเบื้องต่อนะครับปูกระเบื้องต่อจน ผ่านไปเยอะแล้วแหละนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะทำแต่ปูกระเบื้องนะครับ บางจังหวะก็ไปทำช่วยร้านแอดชิดนะครับ ร้านเสียเส้นนะครับ เสียเส้นไปของแอดชิดเขานะครับเนาะ บางทีผมพูดไม่ชัดหรือว่าพูด ไม่ค่อย เสียงไม่ค่อยจะดีไม่ค่อยจะดีก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เป็นคนที่พูดเสียงทุ้ม เสียงทุ้มแล้วบางทีพูดเบาไปก็ไม่ฟังไม่ชัดเนาะ นะครับ ก็ในคลิปที่ผมทำนะครับ ล่าสุดก็ทำคลิปของ เอาเพลงของ คุณเอฟของแอดอสูรฟ้านะครับ ที่ร้อง แล้วก็แต่งขึ้นมาแต่งเองร้องเองนะครับ แล้วก็มาถวาย เป็นเขาเรียกอะไรล่ะ ขอให้กับองค์ปู่ปาริจิตนะครับเนาะแต่งขึ้นมาแล้วผมก็เอาเพลงเอามาดัดแปลงมาทำเป็นไอ้นี่แหละ ให้ FC ได้ฟังนะครับ แล้วก็ ไม่น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือวันมะรืนนี้นะครับ จะทำเพลง คู่ จะเอาเพลงที่อสูรฟ้านะครับแอดอสูรฟ้ากับแอดบ่าวนู่นร้องมา อันนี้กันนะครับ ดูว่าที่จริงนะแอดอสูรฟ้าร้องเนี่ย จะเป็น เสียงเขาจะออก หวานๆนุ่มๆนะจะออกเสียงเพราะแหละออกหวานๆนุ่มๆนะแต่พอ บ่าวนุเอามา cover นะครับก็เสียงของบ่าวนุจะออกไปทางน้ำเสียงที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับจะเสียงจะออก ห้าวๆขึ้นนะครับแล้วก็เสียงแข็งแกร่งขึ้นก็พอเป็นคนละแบบนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ มีต้องขอบคุณแอดอสูรฟ้านะครับที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมาแล้วก็ เพลงนี้เนื้อหาดีนะครับถ้าใครท่านไหนได้ฟังเพลงต้นฉบับหรือว่าที่อสูรฟ้าร้องนะครับ ถ้าฟังดีๆเนี่ยเนื้อหาจะกินใจมากเลยบางครั้ง พ่อชลฟังก็ยังบางทีมาเปิดฟังตอนนอนเนี่ยตอนจะนอนเนี่ย บางทีฟังไปหลับตาแล้วก็คิดไปด้วยเนาะ ก็จะแต่งถึงเนื้อหาก็จะมาตั้งแต่องค์ปู่เดินทางมาแล้วก็ เกิดอุปสรรคอะไรมากมายจนมาสามารถสร้างเสร็จเนาะก็ฟังไปก็บางทีก็น้ำตาซึมนะครับก็ ขอบคุณแอดอสูรฟ้าที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับก็ขอบคุณที่อนุญาตให้ผมเอา นำมาใช้ประกอบคลิปหรือว่าทำอะไรก็ผมก็ขออนุญาตแล้วเนาะนะครับขออนุญาตแล้ว ก็ แอดเขาก็ตอบมาว่า ใช้ในเชิงบวกไม่เป็นไรใช้เลยได้เลยครับขอบคุณมากที่นำไปเผยแพร่ต่อนะครับก็ขอบคุณแอดอสูรฟ้าด้วยนะครับ ก็ผมจะทำคลิปแนวสร้างสรรค์แนวสร้างสรรค์ที่เกี่ยวกับ ยูทูบเบอร์หรือว่าที่เกี่ยวกับโคกหนองนาจำปาดงนี่แหละจะทำคลิปไม่เป็นสายฟาดเนาะจะทำแนวสร้างสรรค์แนว อะไรที่ดีพูดคุยหยอกล้อกันสนุกสนานวันนี้มี FC มาเยอะไหมมีดอกไม้สวยอย่างนั้นอย่างนี้ใครทำอะไรมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นในโคกหนองนาจำปาดงผมก็จะ เขาเรียกอะไรล่ะก็จะนำมานำเสนอเนาะแต่ไม่ได้ลงเยอะนะครับเพราะว่า หลักๆแล้วไม่ค่อยมีเวลาแล้วผมทำหลายช่องด้วยนะก็ อีกช่องหนึ่งก็ทำไม่ค่อยได้มีเวลาลงนะครับเพราะว่า เวลาส่วนมากหมดไปกับการทำงานนะครับก็จะมีเวลา ประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยจะเริ่มว่างหรือ2 ทุ่มจะว่างนะครับแล้วก็จะมาไลฟ์สดช่วงนี้แหละช่วง2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะ ปกติเนี่ยผมจะทำคลิปแต่กว่าจะทำเสร็จก็นู่น นะครับกว่าจะไปหา ข้อมูลจาก YouTube ช่องต่างๆมาเอา มาจากมาเรียงมันก็ใช้เวลาเยอะนะ ก็จะมาไลฟ์สดแล้วก็ตัด จากไลฟ์สดนี่แหละลงเป็นคลิปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับนะ ก็ การเกื้อกูลกันก็มีให้เห็นทุกวันนะครับ ก็อย่างวันนี้ลุงพลแก ปูกระเบื้องนะครับ ก็มี เราไอ้ YouTube เนี่ยไปช่วยผสมปูนไปช่วยหยิบจับกระเบื้องยื่นให้นะครับ ก็ผมก็ว่าบางทีมันไม่ใช่เป็นการเอาใจเอาอกเอาใจกันหรอกก็คือเป็นการช่วยเหลือกันนะครับ อย่าง <coughs> พอพื้นเทพื้นก็ไปช่วยกันทำนะครับก็ช่วยกันทำแป๊บเดียวก็เสร็จหลายไม้หลายมือช่วยกันแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ ถ้าต่างคนต่างทำ เขาเรียกอะไรล่ะ ถึงคนจะเยอะแต่ต่างคนต่างทำมันก็ไม่เสร็จง่ายนะครับ ไปทำคนละคนทีละคนสองคนมันก็เป็นการที่แยกย้ายกันทำแล้วก็มันจะเสร็จช้านะแล้วมันก็จะเหนื่อยด้วย แต่ถ้าทำอะไรถ้าทำรวมๆกันนะครับนะก็เหมือนมดเนี่ยแหละนะมดเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยแต่สามารถ เอา อาหารไปได้เป็นชิ้นใหญ่ๆนะเข้าไปในรังได้โดยการช่วยกันคาบนะคนไอตัวละ ชิ้นละนะชิ้นละ4-5 ตัว10 ตัว20 ตัวเห็นไหมครับเคยเห็นไหมมันจะแบกกันไปคาบกันไปแล้วก็ เอาเข้าไปในรังนะครับ นั่นแหละคือเขาเรียกว่าถ้าหลายคนช่วยกันมันก็จะง่ายแล้วก็จะสำเร็จนะครับ ส่วน ความเคลื่อนไหวอื่นๆนะครับเคลื่อนไหวอื่นๆก็มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นนะครับใน โคโรนาจำปาดงเนาะส่วนจะเป็นไอ้เรื่องข้างด้านนอกเนี่ยผมไม่ขอพูดถึงนะครับ เพราะว่า เขาเรียกอะไรสายอีกฝั่งหนึ่งเนาะนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ3 ล้านดวงใจที่เข้ามารับชมก็ เม้นทักทายเข้ามาได้นะครับเนาะเสียงดังฟังชัดหรือว่าไม่ได้ยินก็ เม้นมาหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีผมเปิดฟังเสียงตัวเองแล้วมันได้ยินอยู่เพราะว่า มันเร่งได้ผมใช้เครื่องเสียงใช่ไหมครับมันเร่งได้เยอะนะไม่เหมือนกับเราดูในโทรศัพท์มันอาจจะเร่งได้นิดเดียวนะครับ ก็บางทีการพูดก็อาจจะวกไปวนมาเนาะเพราะว่ายัง ใหม่ต่อการไลฟ์สดอยู่ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นไลฟ์สดเป็นปีแล้วนะครับสำหรับช่องพ่อชนเนี่ย ปีกว่าแล้วนะครับ ไม่ได้ขึ้นไลฟ์สด แต่ช่องอีกช่องหนึ่งช่องบ่าวชนเนี่ยขึ้น ไม่ได้ขึ้นมาประมาณ2 เดือนกว่านะครับ แต่ก็ทำอีกแนวนึงทำแนวกีฬามันก็เลยคนละแนวกันนะครับ การพูดการอะไรก็ไปคนละอย่าง นะครับ ข้อมูลอะไรก็ไปคนละอย่างนะครับ โดยปกติแล้วนะผมจะชอบดูคลิปของ YouTube ในโคกหนองนานี่แหละหรือว่ารอบนอกผมก็จะไม่ถามว่าได้ดูไหมก็ดูแต่ไม่ค่อยได้ดูเยอะ นะครับแต่ส่วนมากจะดูรอบในนี่แหละก็ดูทุกช่องเนาะดูทุกช่องช่องละนิดนิดละหน่อยตามเวลาที่ตัวเองมีแล้วก็จะมาเป็นข้อมูลในการมาคุยมาพูดคุยกับแฟนๆนะครับบางทีถ้าผมคิดว่าถ้าผม ช่วงกลางวันถ้าผมมีเวลาว่างสักครึ่งชั่วโมงก็อาจจะขึ้นไลฟ์สดมาพูดคุยเล่นกับ FC แต่ขอดูก่อนนะครับว่า มันจะมีเวลาแล้วว่าจะมี FC เข้ามาให้กำลังใจกี่คนนะครับถ้า มีผมก็จะขึ้นไลฟ์บ่อยๆหน่อยนะครับเนาะ ตอนนี้นะตอนนี้ ที่ โคกหนองนาก็อากาศไม่ค่อยหนาวเนาะไม่ค่อยหนาวไม่ค่อยร้อนไม่ค่อยร้อนอากาศกำลังดีลมแรงกำลังดี นะครับช่วงกลางวันก็ทำงาน ไม่ค่อยเครียดสักเท่าไหร่เพราะว่าอากาศยัง เขาเรียกอะไรล่ะลมยังเย็นอยู่นะครับถึงจะลมแรงแต่ลมเย็นนะครับแต่ถ้าช่วงเข้าสู่หน้าแล้งจริงๆลมแรงบางช่วงจังหวะมันจะมีลมแรงแต่เป็นลมร้อนนะ ก็ ทั้งฝุ่นทั้งลมนี่ก็ทำให้การหายใจหรือว่าการทำงานอึดอัดได้นะ ส่วนบ้าน ใครล่ะแอดอดิศรใช่ไหมก็ เทพื้นขึ้นเสาขึ้นหลังคาแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ทำต่อก็จะมีก็เวียนกันไปนะเวียนทำวันละที่ <laughs> สองที่ทำไป ก็จะได้เขาเรียกอะไรบางทีก็อาจจะรอเขาเรียกอะไรล่ะ รอ อุปกรณ์อยู่นะครับเนาะอาจไม่ อุปกรณ์ยังไม่ครบก็เลยยังไม่ได้ทำต่อนะครับอย่าง ช็อปกาแฟของ ลุงพลก็ ไม่ได้ทำต่อจนเสร็จนะแต่ว่าวันนี้มีแอดมินมาประจำ ขายกาแฟขายอะไรแล้วเนาะขาย gift set ขายกาแฟ ที่ช็อปลุงพลแล้วแหละนะครับก็มีแอดเปรี้ยวนะเข้ามาก็มาขาย แต่ก็ ร้านก็ยังไม่เสร็จนะร้านก็ยังไม่เสร็จต่อไฟยังไม่เสร็จดีนะก็ทำยังไม่เสร็จก็ อยากจะ คือ FC มาก็ยังไม่มีกาแฟกินก็ต้องซื้อกาแฟมาจากด้านนอกเนาะก็ไม่มีกาแฟกระป๋องหรือว่าน้ำมีมาม่าอะไรของที่อยู่ร้าน เมดีทำไว้เนาะก็มีไม่เยอะนะครับ ก็ดูสถานการณ์ไปเรื่อยๆหมายถึงว่า ดูไปเรื่อยๆว่าร้านไหนจะเสร็จก่อนถ้าดู ตามที่ผมดูนะก็จะมีร้านแอดชิดนี่แหละจะเสร็จก่อนแต่ถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยจะใช้งานได้เลยผมว่ามีร้าน แม่คำใสนะทำหลังคาขึ้นแล้วทำรอบแล้วก็ขายได้เลยผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าไม่ต้องมีอะไรมากเพราะว่าอุปกรณ์อะไรของแม่คำใสครบหมดแล้วเนาะเหลือแต่ทำร้านขึ้นมาแล้วก็ เอาเสื้อผ้าทำอะไรนะทำกำแพงทำฝาขึ้นเนาะ ด้านข้างขึ้นแล้วก็ทำเอาเสื้อผ้าเข้าไปขายได้เลยนะครับ แต่มันถามว่ามันกว้างไหมก็ไม่กว้างนะก็แคบ แต่ว่า จะวางลักษณะไหนนะครับหน้าผมว่าน่าจะเป็นเปิดประตูด้านหน้าขึ้น หรือเปิดขึ้นทั้ง3ด้าน4ด้านอะไรประมาณนี้นะเหมือนกับร้านในตลาดนัดอะไรประมาณนี้ ให้ลูกค้า หรือว่า FC เข้าไปเลือกดูได้รอบด้านนะครับแต่ถ้าเป็นทำเป็นล้อมรอบทั้ง4ด้านเนี่ย FC จะเข้าไปยากนะครับลูกค้าก็จะเข้าไปยากเพราะว่าการซื้อเสื้อผ้าเนี่ยต้องเข้าไปเลือกด้วยเนาะบางทีต้องไปวัดไซส์วัดอะไร ถ้าไม่ได้วัดก็จะใส่ไม่ได้บางทีใส่ซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้อาจจะไปให้พี่ ถ้าซื้อไปให้ญาติพี่น้องอ่ะตัวนั้นโอเคใช้ได้เลยนะครับ ก็เข้ามาแล้วก็ฝากกด ไลค์ให้ด้วยด้วยครับเด้อนะครับ ก็ไม่รู้มีท่านไหนกดไลค์ให้แล้ว1คนนะครับเนาะก็ขอบคุณมากๆนะครับก็ เข้าใจอยู่ว่าการทำการไลฟ์สดนะขนาดช่องดังๆมี FC เป็นหมื่นนะนานๆไลฟ์สดทีหรือว่า เราไลฟ์สดแล้ว เราไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับ FC ก็จะไม่ค่อยจะอยู่กับเรา <laughs> นะครับหมายถึงว่าการพูดการอะไรนะเราต้องพูดให้น่าสนใจนะครับถึง FC ที่จะอยู่กับเรานานๆนะครับ ก็ตอนนี้ก็ที่วงน้องนาก็ยังทำใบสีอยู่เนาะก็มีใครแล้วมีย่าหนิงทำนะครับทำผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาทำอะไรแบบไหนบ้างนะแต่ก็เต็มเป็นพานหมักเบงนั่นแหละนะครับ วันนี้อากาศก็ดีนะครับเราไปดูแอดชิดเมื่อกลางวันก็ขำแกนะก็ขำแกพูดหยอกล้อกับลุงพลดีนะครับ ก็จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรดูแล้วไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงมีแต่เรื่องที่สบายใจนะก็ไอ้คนที่ เขาหาเรื่องก็หาเรื่องไปนะครับเนาะก็ ดูแล้วไม่มีอะไรหรอกครับนะ FC ก็สบายใจได้ อย่างเพลงพูดถึงเพลงเนาะเพลงวันปู่ปริจิตของอสูรฟ้านี่ก็ ต้นฉบับนะครับปล่อยเมื่อ4 สัปดาห์ที่แล้วนะครับประมาณ1 เดือนที่แล้วประมาณ1 เดือนแล้วแหละนะครับก็ยอดวิวก็อยู่ที่ 40,000 กว่านะครับ ส่วนบ่าวนู้นนี่ก็แตะแสนแล้วเนาะเพิ่งจะปล่อยได้นี่เข้าวันที่2นะครับ 94,000 ละ นะครับก็จะถึงเกือบแสนละนะครับ อ๋อมีข่าวอีกข่าวหนึ่งก็คือข่าว ของแอด อิสระเนาะอิสระ จะทำทัวร์มานะครับวันที่ 11 12 เดือนหน้านะครับเนาะ จะตรงกับวันที่เท่าไหร่นะ4ตรงกับเสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์นะเสาร์ที่2เสาร์แล้วก็อาทิตย์ที่2ของเดือนนะเดือนมีนาคม 11 12 นี้ไปจำปาดงก็น่าจะมีไอ้เรื่องของไอ้ เครื่องเสียงเนาะเครื่องเสียงด้วยแหละเอาเครื่องเสียงมาถวายด้วยมั้ง มามอบให้ลุงพลด้วยแหละนะครับเพราะว่า เห็นแอดอิสระ ไปหาซื้ออยู่นะครับไปขับรถหาซื้อกับเครื่องเสียงแล้วก็น่าจะเป็นไฟสปอตไลท์ด้วยแหละหรือยังไงนี่แหละนะครับเนาะ ถ้า FC มีข้อมูลอะไรก็เอา มาคุยมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ก็อย่างไปดู เรื่อง <laughs> ที่เกิดกระแสดราม่านะ <laughs> อะไรเรื่องอะไรนะผู้กำกับ <laughs> ดาราใช่ไหม คนที่ไปพูดก็เนาะ ไม่ได้ศึกษาข้อมูลบางทีก็ผมดูวันนั้นก็ดูคลิปที่ตอนเขาสร้างทำบ้านลุงพลอยู่ใช่ไหมแล้วก็มีผู้กำกับมา ก็ผมก็ได้ดูคลิปอยู่นะก็มา เขาก็มาคุยเรื่องหาทุนอะไรไปสร้าง สร้างอะไรนะ ไปโปรโมทนะไปทำหนังสั้นหรือว่า MV อะไรนี่แหละนะครับโปรโมทการท่องเที่ยว โปรโมทการท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครนะครับ <coughs> ก็วันนี้ก็จะไลฟ์สั้นๆนะไลฟ์สั้นๆพอหอมปากหอมคอพอให้ระบบมันเปิดนะ เพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานและระบบไม่เปิดแล้วก็เราก็ไม่ค่อยได้ไปมาหาสู่เพื่อน ในนี้ใน YouTube ด้วยแหละ ก็เลยไม่มีใครรู้ว่าเราทำช่องแนวไหนเราทำคลิปแนวไหนนะก็จะ พยายามจะทำคลิปให้เยอะที่สุดแล้วนะครับ ก็อย่างไปดูคลิปของ คนเหน่งนะก็โอเคนะมันจะมี เกี่ยวกับ อ๋อมันมีไอ้นั่นนะก็ คลิปเสี่ยบอยกุศลก็อะไรนะเขาเรียกอะไรนะทำ พาคุณยูโรไปดูบ้านนะบ้านนอกดาวนะไปดูโอ้มีแต่ บ้านหลังสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับบ้านนอกดาวสุดยอดนะครับสุดยอดแต่ว่าราคานี่ก็แต่ละแบบแต่ละสีแต่ละนี่ก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะพอราคาจะไม่เท่ากันก็แตกต่างกันไป ตาม อุปกรณ์ที่ทำแล้วก็ความกว้างความใหญ่หรือว่าอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ ก็จะ ก็จะแตกต่างกันไป นะครับ ก็จะไลฟ์ไม่นานนะครับ วันนี้ก็จะไลฟ์ไม่นานเมื่อวานก็ไลฟ์ไปประมาณสัก50 นาที นะครับ วันนี้ก็จะไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ แฟนๆท่านไหน มีความรู้หรือว่ามีอะไรแนะนำก็เอามาแนะนำในใต้คลิปได้นะครับในใต้ไลฟ์สดได้นะครับ บางทีก็มาดูย้อนหลังนะครับ ก็มาฝาก ไลค์ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้ด้วยนะครับบางทีผมก็พูดผิดพูดถูก <laughs> ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานแล้วบางทีมันก็ เขาเรียกอะไรล่ะ พูดไม่ถูกนะครับ <laughs> มันนานแล้วนะครับตื่นเต้นด้วยแหละ ที่จริงข้อมูลก็หามาไว้อยู่นะครับ หาไว้ตั้งแต่กลางวันแล้วตั้งแต่เช้าถึงกลางวันแล้วพอจะขึ้นไลฟ์แล้วลืม <laughs> เพราะบางทีเราใช้ความจำไว้นะใช้สมองจำไว้แต่บางที ทำงานไปทำงานมามันลืมว่าเราจะต้องพูดเรื่องอะไรบ้างนะ ก็เลยลืม แต่ ถ้าจดไว้ถ้าได้จดไว้มันจะจำได้เยอะเลยนะครับ ก็ วันหลังจะต้องจดแล้วแหละ <laughs> ไม่งั้นจะลืมนะครับนะก็ฝากกด ติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้พ่อชลหน่อยเพราะว่าทำมาเพิ่งจะมาทำได้ไม่กี่วันคลิปเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับลุงพลเกี่ยวกับโคกหนองนาจำปาดงเกี่ยวกับปู่ปาริจิตนี่นะครับเนาะ แต่จะไม่ทำในแนว ด่ากันไปด่ากันมานะครับแล้วก็จะทำแนวสร้างสรรค์เนาะ นะครับ ก็อย่างที่ตั้งใจไว้ว่าจะทำแนวสร้างสรรค์ไหนๆผมก็ติดตามเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ 11 พฤษภาปี 63 แล้วนะครับ ก็ บางที เราก็อยากมีส่วนร่วมในการทำคลิปทำอะไรบ้างแต่ว่า จะทำในแนวสร้างสรรค์จะไม่โจมตีใครจะไม่ว่าใครนะครับนะเพราะว่า เราก็เป็น คนคนหนึ่งเนาะอยากทำคลิปแนวนี้บ้างนะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆ FC พอตอนะครับฝากมาให้กำลังใจด้วยนะครับเด้อนะครับผมลงผมก็น่าจะไปเปลี่ยนชื่อไลฟ์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยนะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม